โอเคนี่ของเหมือนกันหมดละ อุ้ยอากาศปลอดโปร่งดีจังเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะเบียร์ เสียงอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้ยินอ่ะ
ดังกู้เลยนะเมื่อกี้
ถ้างั้นก็ต้องแถวหน้าบ้านเลย
เสียงฉากว่ากิ่งไม้หักอะไรเหมือนเดิมไหม
เสียงดังกู้เลย
ถ้าจะเสียงดังกุ๊กมันต้องเป็นเสียงของหล่นดิ
ใช่
หืม ทุกทีนี่มันอยู่ทับกับมีดเหรอ
ใช่เหรอ เออเสียงตรงนั้นเหรอ ไม่รู้อ่ะแต่ดังกู้อะแถวๆตรงนั้นแหละเขาพอกำลังวางกล้อง
อุณหภูมิไม่ลด
กล่องโดนตีน
อยู่ตรงไหนเหรอ
เต็นท์เหลือง
ไม่ลดไง
เขาเปิดไฟไว้ให้ละ
เฮ้ย ลุงเต็นร่วง
โอ้โห อ้าวไม่เห็นดังเลย
แต่เมื่อกี้มัน กับตาเลยนะ
เออไม่เห็นดังเลย EMS อะไม่เห็นดังเลย
ลุงร่วงไปที่แล้ว
แต่รูดกับตาเลยเบียร์ที่เห็นอ่ะ เบียร์เข้าไปโดน
ปิ้น ไม่มีไม่มี
ไหนไหนไหน ว่าจะไปถ่ายซะหน่อย
ยังพูดไม่จบก็บอก
เบียร์จะ
fingerprint ไม่มี
เว้น
คุยอะไรสัตว์
เสียงใครรูดเต็นท์คืดขาดคืดขาดไป มันเงียบไปหมดเลยวะ
ติพลอยวางกล้องตรงไหน
เออพลอยวางไว้แล้วตรงนั้นวางตรงเครื่องปั่นไฟครับ
อ๋อโอเค
ถ้าเปียจะวางลองวางจุดอื่นดู เผื่อเห็นหลายมุม
ทำไมมันเงียบไปหมดเลยอ่ะ
กราฟก็มีขึ้นบ้างนิดหน่อยแต่กราฟต่ำๆนี่เราหาค่อนข้างนานนะสติ70แล้วอะ
อุณหภูมิแม่งไม่ลดสักที่เลยไม่รู้จะไปหาตรงไหนเลยเนี่ย
เต็
เต็นท์ไหนอะ เต็นท์ม่วงอีกเปล่า
ไม่แน่ใจจุ้มก็ไม่แน่ใจ
คือเต็นท์ม่วงนี่คือภาพแบบเห็นกระตาแต่รูดแล้วไม่มีนี่เฉยเลยไม่มีเมสดังเฉยเลย งง ฮะ อุณหภูมิขึ้น เบียร์ปิดไฟทำไมอ่ะอ้าวผีปิดนี่หว่า ผีอยู่เอาไซด์เหรอทำไมมันปิดไฟตรงที่ผมเปิดไว้วะ
แม่เหรอ
เมื่อกี้คือมันปิดไฟอันนี้แน่ๆเพราะว่าเมื่อกี้ผมเป็นคนเปิดไว้เดินมาทีคือไฟโดนดับไปแล้ว
อ่ามีกดออก
อยู่ไหนอะ
ว่าไหนพลอย
ตรงเบียร์
ตูดเบียร์ ตรงเบียร์ ก็แปลว่าผีอยู่เอาไซด์ดิ โอเค ฮะ
มีเสียงคิดแอเรีย
คิดแอเรีย ก็คือ
ก็คือตรงเต็นท์ม่วง
เต็นท์ม่วง โอเคไปกินยาก่อนไปเบียร์ไปเดี๋ยวแตกก่อน ให้พลอยมาถ่ายเกลือด้วย
มีพาราโบลิกด้วยนะ
โอ้สติแหกไปเยอะมากเลยด้วย พลอยที่เดินเข้าไปก็แหกเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เบียร์ต้องกิน2 ขวด
ผีเดินผ่านตรงเอาไซด์
อันนี้ลุงกินไปยัง
ฮะกินแล้วครับ ต้องกินกี่ขวดเหรอ
เปล่าเปล่า
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
พลอยต้องกินปะ
กินสักขวดก็ดี
มีเสียงนี้ด้วยเหรอ
พอ ใช่มีเสียงแดกด้วย เอาว่าเอาเกลือไปหมดเลยดีกว่าอ้าวพอหยิบไปหมดแล้วดีกว่า
ไปควรวางตรงเต็นท์ม่วงหรือตรงข้างหลังอะ
แถวๆข้างหลังก็ได้นะ
ผียังเดินผ่านตรงเอาไซด์อยู่
กางเขนเอาไปครบยังอะ
จะยังไม่ได้เอามาสักอัน
เบียร์ ยังไม่ได้วางเลยมั้ง เพราะหาที่อยู่ผีไม่เจอสักทีก็เลยยังไม่ได้วาง
มีไอออกปากมีดอทแปลก
มีดอทด้วยเหรอ
4 องศามีดอทด้วยเหรอ
เออ dot แปลกๆ dot แปลกๆ dot เหมือน dot มันเป็นแบบลายขึ้นมา แต่ว่าไม่เห็นตัว พลอย parabolic ผ่านยัง
เออ ผ่านแล้ว
เสียง parabolic มาแบบแวบเดียวเลยอะ
เดี๋ยว
เรายังไม่เจอกระดูกเลยนะเดี๋ยวไปหากระดูกก่อนนะ
เนี่ยเขาทำไมเขาเห็นเหมือน คิดเองมั้ง
ควันปะเราอาจจะพ่นควันแล้วเห็นไหมเห็นเป็น
น่าจะเป็นควัน
ตกที่หายเลยว่ะ
ลายดอทเลย ผีเหยียบเกลือ
เจอแล้วกระดูก
ผีเหยียบเกลือเรือ
ตกจัง
God
อ่ะลุงเอาถ่ายนะเดี๋ยวปอย ไปดูกล้องก่อน
are you here?
ว่ามีดอทเวียเห็นแล้วแบบบอก
แล้ว อันนี้โดนถ่ายไปทั้งสองกองแล้วใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
Why are
โอเค
อ่าสติลุง40แล้วนะ
อ่าฮะ ผมควรไปเอาอุปกรณ์ป้องกันตัวก่อน
You here?
เวียกล้องอีกตัวเวียวางไว้ตรงไหน
วางไว้ตรงกล่อง
มองไม่รู้เรื่องเลยตรงนี้คือตรงไหนอะ
เออ
โยนของ
ฮะโยนที่ไหนอ่ะ
โยนข้างหลังนั่นแหละ
เอ้ยอีเบห้าเนี่ย
ห้าเหรอ
ใช่ป่าวะ อีเบสอยู่ไหนอ่ะอ๋อสามสามสามไม่ใช่ห้า
นี้ได้ปะ
กูว่าห้า
อ่าได้อยู่เวีย โยนของอีกแล้ว เฮ้ยดอท ดอทเป็นโลลี่ผ่านหน้าลุงอ่ะ
ใช่ปะเออก็ว่าอยู่
นี่ ผมไม่เห็นเลยอะ ผ่านหน้าผมเลยเหรอ
ใช่ใช่เป็นโลลี่
เออ ที่ผมไม่เห็นเลยวิ่งผ่านเลยที่พลอยบอกเมื่อกี้
เตี้ยมากตัวมันเล็กมากเลย
อ๋อโอเคน้องเตี้ย
เนี่ยดอทอีกแล้ว
ไม่เห็นอ่ะ
ถ้าลุงไม่เห็นโกเลียว
ไม่ไม่มีโกเรียวแล้วเบียร์
ไม่มีโกเรียวแล้ว ใช่เหรอวะเราได้ช้อยอะไรบ้างอ่ะเนี่ยกดออฟเหรอ
อ๋อ
ดอทกดออก
โหแต่ละตัวโคตรน่ารักเลยวะ
ฟรีบ้างปะล่ะ
ไม่ฟรีเลย หลอกปะ
ได้ยินเสียงผีอะ
หลอกเดินเข้าหา
คิดแอเรีย
หลอกเดินเข้าหาลุงเลย
ไอ้ที่ถ่ายไม่ทันหายไปก่อนโหเฟลเลย
มีถ่ายรูปผีด้วยนะน่าเสียดายจัง
มันมีเสียงผีดังออกมาเลยอะพลอย
ตามเข้ามาในรถใช่ปะ
เออ
ได้ยินเสียงจากไอ้นี่เปล่าเสียงจาก
ไม่รู้มันใกล้โดนแล้วล่ะ
เสียงจาก motion อะมันดังเข้ามาในรถมันไม่เหมือนแต่ก่อนที่มีแค่หลอด
อ๋อ มาเลยฮะ ผมไปแล้ว
เฮ้ยแต่กล้องนี้อาจจะถ่ายข้างนอกได้แต่พอลองถ่ายคน
ระยะกล้องมันค่อนข้างไกลอะนะ
ลุงอย่าลืมลากมานะ
โอเคให้ผมไปรอข้างหน้าเลยไหม
สติลุงเหลือ10แล้วอะ ถ้าไม่โดนกางเขนก็อาจจะโดนล่าละใกล้ๆละ
เราควรเอากางเขนออกไป แน่กางเขนไหม้ไปแล้ว
ไม่แล้ว
ถ่ายกางเขนเลยกล้องเหลือปะ
ไม่เหลือครับเต็มแล้ว
เต็มแล้วโอเค
เหลือผีอ่ะ
เสียงกางเขนแม่งเข้าด้วยเออ work ว่า work มาก
work มาก work มาก เพราะไม่เห็นได้ยินเสียงเลยเบียร์
นะมันกดได้ด้วยเหรอเนี่ย
อะไรอะขยายเหรอ
เออ
ถ้าขยายจะไม่รู้ได้ไงว่าโซนไหนวะเพราะว่ามัน
อาจจะแบบ
กว้างเกินนั่นอะ
เหมือนกับว่า
เอาไว้ใช้กับพวกนี้ป่ะไอ พวกโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
ทำไม
ขยายวงเสียงเหรอ
ใช่
เข้าไปเลยเหยื่อ
ย่อ โอเคครับผมเป็นเหยื่อ
Picnic area มีขยะ picnic area
อ่าลุง
ล่า picnic area
ทำไมเสียงผีมันเหมือนอยู่ใกล้ผมจังเลยอ๋อมาแล้ว
เนี่ย มาแล้ว
ผ่านมาเบียร์ดูหน่อย
ทำไมตายอ่ะกูจุดธูปไปนี่ ฮะ
ไม่ผ่านพลอย
เออไม่ทำไมลุงตายอะเบียร์
ก็ทูบไม่ตันไงเหมือนกับที่เขาเป็นบ่อยๆ
อ๋อธูปเวลอันนี้ธูปเวลสองเหรอ
ทูบเวลหนึ่ง
ทำไมกูจุดธูปแล้วผีเดิน
ลูเวลหนึ่งอันเนี้ย
มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ
ทะลุตัวหักคอกูไปเลย
แคมป์ไฟมีเสียง
เออมันเป็นอย่างเงี้ยแหละเบียร์โดนประจำอยู่แล้ว
อ้าว งั้นฝากเบียร์
เบียร์ต้องไปล่อแทนละต้องถ่ายรูปผีหรือเบียร์จะยืนถ่ายด้วยอีกคนก็ได้นะการพลอยถ่ายไม่ได้
ฝาก เมื่อกี้ถ่ายไม่ติดเหรอ
ไม่ติดพลอยถ่ายแล้วด้วย
ก็แปลว่าถ่ายไม่ได้เลยน่าจะแก้แล้วป่ะ
อืมอาจจะแบบถ่ายไม่ได้ไม่ก็มันก็ แป๊บพอดีมันก็ถ่ายยากอยู่แล้วเนาะ
อืม เออเดิมๆมันก็ถ่ายยากอยู่แล้ว
อันนี้ไม่เป็นคนจุดไฟป่ะไฟบ้างเนี่ย
จุดไปจุด
ทำไมมันไม่ล่าวะลุง
นั่นเลยดิอีกช้อยหนึ่งก็ยังไม่ได้นะไม่รู้ตัวอะไรนะ
แล้วมันปัดกล้องแล้วด้วย
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
ฮะ
พลอยไม่เห็นออกข้างหลังแล้วอะ
เขาได้ยินเสียงแถวเต็นท์อะแถวเต็นท์ปิกนิกอะ
ตอนนี้แคมป์ไฟอะมีเสียงไม่รู้เสียงจากอะไร
เขาปิดแล้ว
ขึ้น70%เลยนะ ขึ้นสลับกับคิดแอเรีย
ป่ะ
เอาละเอาละ
เกิดตรงต้นไม้เหรอ
พออยู่ตรงหน้าประตูป่ะ
เปล่าวะ
อยู่ตรงเนี่ยตรงที่เดิม
น้องน้องคานด้วยนะอาจจะถ่ายยากหน่อย
ได้ปะลุง
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
ในกล้องเห็นผีเลยนะ
แปลว่าถ่ายไม่ได้ทางนั้น
เอองั้นต้องถ่ายในบ้านแล้วล่ะ
อ้าวเบียร์ตายเหรอ
ตายตาย
พลอยถ่ายแล้วเห็นผีเลยอะอยู่ในกล้องอะ
ผมมีคำถามครับตัวมันเป็นใครวะ อีกช้อยหนึ่งเรายังไม่ได้เลย
เดินช้าไม่ใช่ไรจู
จู ไม่
ยูเลไม่น่าใช่เพราะว่าไม่เห็นจะออกมาหลอกเท่าไหร่
เออ
โยไก่นี่ก็ไม่รู้
เอา
เออ
แต่เขาดูหูดีฮะ
โย ก็ดีนะ
เท่าที่เขาสังเกตนะคือช่วงแรกเลยตอนเริ่มต้นอ่ะมันเล่นแต่ลุงเล่นกับลุงอย่างเดียวเลย
บัญชีเหรอ
ไม่แน่ใจแต่ว่าพอลุงออกนอกกลุ่มอ่ะตอนแรกเบียร์นั่งส่อง
ไม่เล่น
DOTS อยู่อ่ะมันไม่มานะพอลุงมาปุ๊บอะเบียร์เห็น DOTS ที่เบียร์ที่เบียร์บอกลุงอ่ะว่าเบียร์เห็นเหมือนอะไรแล้วลุงบอกว่าน่าจะเป็นควันอ่ะ แล้วพอออก
อืม
มาพอเห็น DOTS ตอนลุงอยู่ปะ
ผีไปเช็คให้หน่อยมันเขียนป่ะ
เออ
เห็น
เออใช่ใช่พอผมไปนั่งพลอยก็บอกเห็น DOTS วิ่งผ่านหน้าผมแต่ผมไม่เห็น DOTS เฉยเลย
อ้าวทำไมลุงไม่เห็นดอทอันนี้พอไม่รู้เลย
เอองงเหมือนกัน เขียนปะ
พอเอียงไปทางทะเย
ไม่เขียน
คือถ้าเป็นชีมันจะมีช็อตหนึ่งที่มันเปิดเต็นท์อะแต่ว่าไม่มี fingerprint จำได้ไหม
อ่ะฮะ
เออใช่ ไม่เขียนพลอย
ไม้กางเขน อืม ถ้าทะเยมต้องมีอะไรพลอย
ก็เขียนนั่นแหละ
โคไบติ้งครับ
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยพลอยเลง Banshee Yokai ทะเยอะสามตัว
อืมอืมอืมอื
โยใครเขาไม่แน่ใจว่าใช่ไหมแต่ว่าเขาคุยเยอะมากนะ
ม
คุยเยอะมากถ้ายังไม่ล่าก็ไม่น่าใช่ป่ะ
อืม ใช่จนเขาหยุดคุยไปแล้วอ่ะมันถึงเริ่มล่า
อ่ะผมเอาลองเซตเบียร์ผมเอา Banshee แล้วกัน
อีกตัวนะ
เนาะ
ถึงจะแปลกใจตรงที่เต็นท์รูดไม่มีอีเวนต์แล้วก็ไม่มีลายนิ้วมือด้วยก็เลยงง
ใช่
ใช่แต่ลุงแต่พอกับลุงเห็นด้วยกันพร้อมกันเลยนะว่าเพราะว่ามันสะบัด
คือเห็นเต็นท์สะบัดขึ้นขึ้นต่อหน้าเลยอะเออแต่ไม่มีรอยนิ้วมือ
สะบัดเปิดเลยอะต่อหน้า
ยูเลว่ะ
เล
ดูเลยต้องมีอะไร freezing
ใช่ freezing ไม่ freeze นะ
ฟรีด้วยเหรอ
วัดเท่าไหร่ก็ไม่ freeze นะสิ
อันนี้พลอยตัด choice แรกเลยนะเพราะว่าเออมัน
มันไม่หลอก
ไม่